ล่าสุดข่าวดีมากเยียวยา 10,000 อาชีพอิสระทุกอาชีพ คุณมีสิทธิ์ไหมฟังด่วน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ คลิปนี้ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะ เยียวยา 10,000 บาทนะคะ ให้กับอาชีพอิสระทุกอาชีพเลยนะคะ แต่จะเป็นพื้นที่ไหนใครได้สิทธิ์บ้างนะคะ วันนี้ก็นำข้อมูลข่าวสารมาให้ได้ดูกันด้วยนะคะ ก่อนไปฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ วันนี้นะคะก็นำข่าวดีมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะได้ 5,000 บาท 2 เดือนนะคะ รวมเป็น 10,000 บาทนะคะสำหรับ 10 จังหวัดเขตลงทะเบียนไปแล้วนะคะ แต่ยังสามารถชำระเงินได้ภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะคะ ส่วนอีก 3 จังหวัดนะคะ ยังสามารถสมัครได้อยู่นะคะ ก่อนวันที่ 24 ก็สมัครแล้วก็ชำระเงินสมทบงวดแรกให้เรียบร้อยภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะคะ ได้รับการเยียวยาเดือนละ 5,000 บาท 2 เดือนเลยนะคะนำข้อมูลจากคุณอนุวัฒน์มาให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้กันเลยนะคะ
สำหรับมาตรา 39 กับมาตรา 40 นะครับ ในพื้นที่ 13 จังหวัดแรกที่ทางศบคประกาศว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทใน 9 กลุ่มกิจการนะครับ ตอนนี้คุณสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของคุณได้ ว่าคุณได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบได้ในเว็บของประกันสังคมนะครับ ย้ำว่า 13 จังหวัดแรกนะครับ ส่วน 16 จังหวัดที่ศบคเพิ่งจะประกาศที่หลังนะฮะว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมบอกให้ว่าจะสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้วันไหนนะครับ ก็ย้ำนะครับว่า 13 จังหวัดแรกที่คุณได้เยียวยา 2 เดือนนะฮะก็คือ 5,000 5,000 นะครับ ส่วนคนที่ 13 จังหวัดที่หลังในมาตรา 39 แล้วก็